ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈတီႈၵူႈလႅၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ อ่า ในวิดีโอในค่ะเนาะเดี๋ยวมาสอนปันนี้ใต้ค่ะสอนเหมือนเก่าขึ้นค่ะเนาะอ๋อค่ะสอนปันวันวิวันอินวันออดค่ะเนาะอ๋อค่ะ อ่าแถวรังเนือค่ะเนาะ กาปอดนาเพชรการ งาปอดนาเพชรจำนางาน การงาน ปาอาปอดนาเพชรปาน ลาอาปอดนาเพชรลานปานลาน อาอาปอดนาเพชรยากอ่าน ลาอาปอดนาเพชรจำเตอล้านอ่านล้าน คาอาปอดนาเพชรจำเตอข้าน เอสลายักจำแล ข้านแล คาหนังกาแกนจำคี ยาอาปอดนาเพชรจำยานคียาน กาอาปอดนาเพชรจำเตอก้านสัตเติดมาเพชรจำนาซุ้ม ก้านซุ้ม การ การงาน ปานล้าน อ่านล้าน ข้านแลคียาน การก้านซุ้มออค่าทางกำคานอก กาอาปอดนาเพชรการงาอาปอดนาเพชรจำนางงานการงาน ปาอาปอดนาเพชรปานลาอาปอดนาเพชรลานปานลาน การงานปานลาน อาอาปอดนาเพชรยักอ่าน ลาอาปอดนาเพชรจำเตอล้าน อ่านล้าน การงานปานลาน อ่านล้าน ข้าอาปอดนาเพชรจำเตอข้าน เอสลายักจำแลข้านแล การงานปานลาน อ่านล้าน ข้านแล คาดังกาแกนเนี่ยจำคี ยาอาปอดนาเพชรยักจำยานคียาน การงาน ปานลานข้านแล อ่านล้านข้านแลคียาน กาอาปอดนาเพชรจำเตอก้านซาตึดมาเพชรจำนาซุ้มก้านซุ้ม การงาน ปานลาน อ่านล้าน ข้านแล คียาน ก้านซุ้ม ออค่ะอาเป็นได้ลอกการอ่านการอ่านเจ้าไหนขนาดการดูการอ่านมันค่ะยก็ ก็ก็เลยสอนที่ใน YouTube ค่ะเนาะอย่าไปลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ค่ะเนาะออค่ะ ที่ใน YouTube ก็เหมือนกันค่ะเนาะออค่ะยินดีครับตอนกูก็ค่ะเมื่อส่งค่ะ